退后，抬头，乱一战
สวัสดีจอมยุทธทั้งหลาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Soul Land
命运的
Advent of the Gods
不会再放肆
<laughs>
守护
สวัสดีทักทายนะครับผม วันนี้มาแชร์นะฮะ เกี่ยวกับการล่าวงแหวนวิญญาณนะครับของผู้เล่น
乱一战不休
ที่พอเล่นไปสักระยะหนึ่งแล้วครับ การล่าวงแหวนวิญญาณเป็นเรื่องยากมาก เพราะว่า พลังมันช่างเยอะซะเหลือเกินนะฮะ สำหรับผมนะครับอยู่ที่ Channel นะครับ วิหารวิญญาณยุทธ36 นะครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลย ก็หลายท่านก็ ถ้า หาเพื่อนเล่นนะครับ ถ้าจะกลับมาเซิร์ฟผมนี่ก็น่าจะเต็มแล้วนะฮะ ก็แชร์ เผื่อใครที่กำลังจะเริ่มเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าระบบ ช่วยเหลือของเขามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล40นะครับ พลังตอนนี้อยู่ 2 ล้านนะครับ ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ อันนี้ใช้ทีม2นะครับ ทีม2เป็นทีมที่ มีเท่าพิษมาแล้วก็ปีบีตรงมานะครับ นะมีเท่าพิษกับปีบีตรงมานี่เน็ตไม่ค่อยดีนะ เด้งๆนิดนึง นะครับ ถ้าเป็นทีมหลักก็ จะ 240,000 แล้วนะครับ ทีมหลักจะเป็นจูชิง มู่ไปถังซาน แล้วก็ ตะเท่านะครับ เท่าพิษ แล้วก็ออสการ์นะครับ หรือพ่อใหญ่ไส้กรอกของเรา ตอนนี้เราใช้ทีม2ออกรบอยู่ ไม่ใช่ทีม3นะครับ ทีม3ให้เรามาที่ฝึกฝนนะครับ แล้วเราเลือกที่สังหารอสูรวิญญาณนะครับ แล้วก็ลองเลือกสักตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมติดอยู่นี่มานานแล้วครับ แล้วเพิ่งสังเกตว่ามันมีโหมดช่วยเหลือนะครับ ปั๊บ เลือก ตรวจสอบสังหารครับ นี่ครับ ก็ ข้อจำกัดของเขานะครับ พลังลบแนะนำคือ 2,900,000 นะครับ แต่ของเรายังไม่ถึง สังเกตที่มุมขวามือนะครับ จากแบบทั่วไปแล้วก็โหมดช่วยเหลือให้เราเลือกโหมดช่วยเหลือครับ ของผมเหลืออีก5ครั้งนะครับ เราจะขอความช่วยเหลือได้ประมาณ10ครั้งนะครับ แต่ไม่รู้ว่าต่อวันหรือเปล่า เพราะผมเพิ่งเจอนะฮะ ก็เลยรีบแชร์นะครับ จากนั้นเราก็เริ่มต่อสู้ครับ มันจะให้สร้างทีมนะครับ เราก็สร้างทีม จะตั้งทีมขึ้นมาครับ ผมจะใช้วิธีการชวนเพื่อนนะครับ ใครที่มีเพื่อนอยู่แล้วก็เลือกเพื่อนมาสัก1คนนะครับ เลือกเพื่อนมา เอาพลังเยอะๆหน่อยนะครับ ก็เพื่อนคนนี้ครับ พรหมยุทธ์ เสร็จแล้วก็ เลือกเพื่อนมาผมยุทธมาเข้าเลยครับ มันก็จะลบสิทธิ์ของเราไปทีละ1ครั้งนะครับ มันจะปรับให้สปอนเซอร์นะครับ มีความสามารถเท่าเทียมกับพลังของเรานะครับนี่ ตีง่ายขึ้นนะครับ ตีง่ายขึ้น แป๊บเดียวตายครับ เราก็จะได้เก็บ point ไป เก็บ point ครับ เรียบร้อยครับ ได้โอ้ได้ 5,000 ปีครับ เยี่ยมมาก ถ้าผมเข้าโหมดธรรมดานะครับ สู้ไม่ได้นะครับ แพ้นะครับ <laughs> ถึงแม้เพื่อนเราจะพลังเยอะ แต่ว่าถ้าโหมดธรรมดานี่คือโดนตบร่วงนะครับ ตอนนี้ 128 แล้วครับ อีกสักรอบหนึ่งครับ นี่ครับ โหมดช่วยเหลืออีก 4 ครั้งนะครับเหลืออีก 4 ครั้ง ไปลุยกันเลย สำหรับเพื่อนๆที่เจอทางตันนะครับ ก็อย่าลืมใช้โหมดนี้นะครับ บางทีเราก็ หาคนเก่งๆมาแบกไม่ได้นะครับ โหมดนี้ก็ช่วยได้ 10 ครั้งนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้จะมีอีกไหมนะครับ ก็อย่าลืมครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่ชอบเกมแนวจอมยุทธนะครับ เดี๋ยวมาเล่นไปด้วยกันนะครับ ที่ช่องของเรานะครับ สารคดีเสียงหล่อนะครับ จากสารคดีกลายเป็นเกมเมอร์แล้วนะ โอ้โห ได้ 5,800 ครับ ดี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  เก็บไปครับ เก็บไป เดี๋ยวเราไปตีตัวอื่นบ้างครับ เอาตัวไหนดีที่ใช้บ่อยๆ ตัวหมีนี่ก็ดีครับ ตรงเป้า เพิ่มแม่นยำ เพิ่มแม่นยำ แล้วอีก3ครั้งครับ เดี๋ยววันนี้จะใช้ให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้มาอัปเดตกันครับว่าเขาจะเพิ่มให้เราไหม ถ้าเพิ่มให้ทุกวันนี่ก็ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะครับ แต่ดูก่อนนะครับ เราจะมาอัปเดต หรือว่าใครที่เคยใช้โหมดนี้แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าเขาให้ทุกวันวันละ10รอบไหม นะครับ ถ้าให้วันละ10นี่ก็ถือว่าเยอะนะ เรียบร้อยครับ หมี 5,600 อุ้ยแจ๋วเลยครับ สวยงามครับ ได้เยอะอยู่วงแหวน 5,600 ปีครับ เหลืออีกกี่ครั้งครับ อีกกี่ครั้ง เอามีอีกสักรอบหนึ่งครับ เหลืออีก2ครั้งครับไป ก็ไม่มีใครแบกครับ แบกตัวเองไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ พอดีอยากเล่นทีมพิษลองดูนะครับ แต่ก็ขาดปักเป้านะครับ ใครที่ได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ตัวปักเป้าสำนักวิญญาณยุทธนะครับ เป็นทีมพิษเหมือนกัน เขาบอกว่าถ้าครบทีมเมื่อไหร่คอมโบกันสนั่นหวั่นไหวนะครับ เรียบร้อยตายอย่างไวครับ 5,100 โอ้ ได้วงแหวนค่อนข้างจะดีนะฮะ 5,000 อัพเลยนะครับ ตัวสุดท้ายเอาตัวนี้แหละ รอบสุดท้ายแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราใช้ครบ10รอบแล้วครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ครับ อาซิคาคนเดียวก็บัฟไว้อยู่ครับ ผมเน้นเอาอาซิคาแรงๆไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าสาย support ครับ กะเอาเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อย เห็นไหมครับ เห็นหมีไหม เฮ้ย โอ้โห 3,700 ครับ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ หมดแล้วนะครับ 10 ครั้งของผม เดี๋ยวเรามาดูว่า อันนี้เสียงหมานะครับ ดูว่ามันจะขึ้นว่ายังไง สิทธิ์ช่วยเหลือของคุณไม่พอนะครับ แต่เขาไม่ได้บอกเงื่อนไข โอเคครับ หมดแล้วก็รอดูพรุ่งนี้ครับ ว่าเขาจะอัพให้ไหมนะครับ ได้ 132 พอยต์แล้วครับ ตัวต่อไป 140 นะครับ เป็นตัวอะไรไม่รู้ เพิ่ม ทุกครั้งที่ศัตรูตาย 1 เพิ่มคิดคอน โอเค เรียบร้อยครับ นี่คือโหมดช่วยเหลือนะครับ มาแชร์เพื่อนๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เล่นไปด้วยกันนะครับ ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดี <laughs>